สวัสดีครับ ผมเบลจากบริษัท Theera Music ครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับ XPS-30 อีกเช่นเคยนะครับ และหัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือการใช้ PATTERN SEQUENCER นั่นเองครับผม PATTERN SEQUENCER นะครับผมจะเป็นโหมดที่ทำให้เราสามารถสร้างลูปบน XPS-30 ได้นะครับ สูงสุดทั้งหมด แปด ห้องนะครับ การเปิดใช้งาน PATTERN SEQUENCER นะครับ ให้กดที่ปุ่ม PATTERN SEQUENCER ตรงนี้นะครับผม เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้า Preset ที่โรงงานทำมาไว้ให้นะครับ เราสามารถกดฟังได้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียงเฉพาะส่วนของ Pattern Sequence ได้ที่ Phase Pad Fader นะครับ อ่า มีให้เลือกฟังหลายเพลงเลยนะครับผม ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะสร้างลูปเป็นของตัวเองนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ User นะครับผม เราก็จะเจอกับ Initial Pattern นะครับ ก่อนอื่นนะครับผม PATTERN SEQUENCER เนี่ยจะสามารถสร้างลูปได้สูงสุด แปด ห้องนะครับ โดยการเลือกที่ Pattern Range นะครับ ว่าเราอยากจะสร้างลูปกี่ห้องนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ห้องนะครับ สอง ห้อง แล้วก็ สี่ ห้อง แล้วก็ แปด ห้องนั่นเองครับผม ทีนี้ผมจะลองสร้างสัก สี่ ห้องให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม อ่า ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของหน้า Pattern Sequence กันก่อนนะครับ บรรทัดบนก็คือ อ่า ชื่อของ Pattern Sequence นะครับผม บรรทัดล่างคือ Track นะครับ Pattern หนึ่ง Pattern นะครับ จะสามารถใส่เครื่องดนตรีได้ทั้งหมด แปด Track นะครับผม โดยการเลือก Track จะสามารถกดได้จาก Phrase Pad นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเครื่องดนตรีที่อยู่ในแต่ละ Track นั่นเองครับ วิธีการเลือกก็คือเราสามารถเลือก Track แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกเสียงเครื่องดนตรีได้เลยนะครับ เหมือนเลือกเสียง เหมือนเลือกใช้เสียงตามปกตินะครับ ต่อมานะครับ ด้านล่างนะครับ หัวข้อแรกคือ Rhythm Pattern First Loop Record นะครับผม จะเป็นการเปิดให้ Rhythm Pattern นะครับ เข้ามาอัดบันทึกใน Loop นี้ด้วยนะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็น Beat นะครับผม หรือว่า Time Signature นั่นเองนะครับ บรรทัดต่อมานะคือ Count In นะครับผม Count In นะครับ จะเป็นการตั้งค่าให้เครื่องนะครับ นับจังหวะเข้าก่อนที่จะบันทึกนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ หนึ่ง ห้องก่อนแล้วกันนะครับผม Input Quantize นะครับ อันนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับสำหรับคนที่ยังเล่นไม่ค่อยตรงจังหวะนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการตบให้ตัวโน้ตที่ไม่เข้าจังหวะนะครับ ให้เข้าจังหวะตามที่กริดที่เราตั้งไว้นะครับ หรือ resolution นะครับผม บรรทัดที่สองนะครับ ถ้าหากว่าเราเล่นโน้ตที่ใกล้เคียงกับตัวเขบ็ตสองชั้นนะครับผม แต่ว่าเหลื่อมมานิดนึงเนี่ย ตัว XPS-30 เนี่ยก็จะทำให้มันตรงจังหวะนั่นเองครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะปรับความเร็วนะครับ สามารถปรับได้ที่ Tempo นะครับผม เช่นเดียวกับ Rhythm Pattern เลยนะครับ เรามาลองเริ่มสร้างที่ track แรกเลยนะครับ track แรกเนี่ยผมจะเริ่มจากการสร้างกลองก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกที่กลองนะครับ เลือกเสียงกลองที่เราชอบขึ้นมา เมื่อกด Record นะครับ เราจะได้ยินเสียง Metronome นะครับผม แต่ว่าเครื่องจะยังไม่ได้ Record นะครับ ให้เรากด Play นะครับผม เมื่อกดแล้วเนี่ยตัวเครื่องจะนับเข้าให้เราหนึ่งห้องนะครับผมหลังจากที่อัดไปแล้วก็สามารถเปลี่ยนเครื่องดนตรีได้เหมือนกันนะครับ โดยโน้ตทั้งหมดที่เราเล่นไปก็จะเป็นโน้ตเดิมนะครับ โอเคครับผม เมื่อได้เสียงกลองที่ชอบแล้ว เราก็มาดู track ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ track ต่อไปผมจะเล่นเป็น Electric Piano แล้วกันนะครับ track ที่สามเป็นเสียงเบสแล้วกันนะฮะ แล้วก็สามารถกด Enter เพื่อเลือกเสียงได้นะครับ สมมติว่าได้เสียงเบสที่ชอบแล้วก็มาอัดกันเลยนะครับ สังเกตว่าผมก็เล่นคร่อมนะครับ แต่ว่าตัว Quantize เนี่ยก็ทำให้เสียงที่เราเล่นไปนะครับ ตรงจังหวะนะครับผม ทีนี้เนี่ยเมื่อเสียงมันดังเกินไปหรือว่าเบาเกินไปนะครับ ก็สามารถกดที่ Mixer นะครับ แล้วก็ทำการ balance ของแต่ละ part ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ pan ซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มจาก สี่ ห้องนะครับ เป็น แปด ห้อง ก็กดที่ Pattern Range นะครับผม แล้วก็เลือกจาก สี่ นะครับ มันจะข้ามไปเป็น แปด ให้เลยนะครับ และเมื่อกดแล้วเนี่ย เขาจะถามว่า with copying นะครับผม เมื่อเราตอบตกลงนะครับ เขาจะก๊อป สี่ ห้องแรกนะครับผม เพื่อไปเป็น สี่ ห้องถัดไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้เราอาจจะเพิ่มชิ้นกลองในแทร็กแรกก็ได้นะครับผม ทีนี้เมื่อเราได้เพลงทั้งหมดที่ต้องการแล้วนะครับ ก็สามารถกด Write เพื่อบันทึกเพลงนี้ไว้นะครับ เมื่อกด Write ปุ๊บ เขาจะให้เราตั้งชื่อ Pattern นะครับผม เราก็มาตั้งชื่อนะครับ โอเค เมื่อเราได้ชื่อแล้วนะครับ ผมตั้งเป็น Bell Pattern นะครับผม ก็กดตกลงนะครับ แล้วก็เซฟลงไปที่ User ได้เลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้ Pattern Sequence นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตาม Theera Music Channel นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม สวัสดีครับ